สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมชมนกค่ายจานหำกับเซียนต้นนะครับผม ไปต่ออาทิตย์ที่แล้วว่ามีสามกุกกับครูอ่างมาครับ เซียนต้นเอามาให้ดูเราเราไปชมตัวตนด้วยกันครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ ทุกท่านก็ไม่ค่อยได้ออกกันครับ ช่วงเย็นๆก็มืดเขาตั้งเขามาเลย ก็ไปดูสามกุกกับครูอ่างแล้วกันครับสวัสดี เอฟ ซี นะ
สวัสดีครับ
ครับผมเนี่ยไม่ได้ตัวตน
นี่เลยสามกุกนี่
ฮะ
บ่ดิ้นพร้อมบ่ค่อยดิ้นตัวนี้
เต เต็มบ่เต็มบ่
เต็ม
โอ้สามกุกเต็มครับพี่น้องสามกุกเสียเสียนตนครับขี่มันก็บ่เคาะเนาะ
งามนี่ว่ะบ่เปรียวบ่หยังพร้อม
นี่ครับสามกุกเต็มลายซอเข้มดีเนาะเสี้ยนตนเนาะปีกหลังชิดเลยครับแต่มันจักเดือนแล้วเสี้ยนต้นนี่
แต่ว่ามันสองเดือน
สองเดือนครับถือว่านิ่งถือว่าใช้ได้นะครับขี่ก่อนใหญ่เนาะเนี่ยนกขี่ก่อนใหญ่อาจจะเป็นนกที่บ่ค่อยดิ้นนะครับ
อาจจะคันนั่นล่ะหั้งแต่ว่ามันทันได้ยินปานใด
บ่ต้องไว้ไกลๆหมู่จักหน่อยต้องไว้ไกลหมู่จักหน่อย
นกมันยังใหม่ๆอยู่
อืม
ขาแดงดีจังตัวแดงแป๊ดเลยหางนี่บ่แตกจักเส้นหางขนนี่บ่แตก
นี่
บ่ดิ้นบ่ค่อยดิ้น
โอ้ตัวสวยเนาะมีคาลมอยู่เนี่ยเสียนต้นได้ยินอยู่ป่าเสียงกลางเสียงใหญ่เสียงน้อยเสียงต้น
เสียง เสียงกลางไปออกเสียงกลางๆสิว่าน้อยก็บ่บ่ถึงกับน้อยแต่ว่าเสียงดังนี่
อืม แต่เนี่ยสามกุกแน่นอนบ่
สามกุก
โอ้ตัวใหญ่สวยถือว่านิ่งนะครับ
วันฟังเบิ่งคักเบิ่งมื้อนี้
เป็นเฉลยเจ้าลุงโลดนะครับเจ้าลุงโลดหลุดจากกรงแล้ว <laughs> โอ้สิได้เล่นง่ายเว้ย
ช่วงปีใหม่พุ่นละสิขึ้นสิขันนี่ดอกขึ้นนี่ดอก
ครับ
ว่านกมันนิ่งไว้อยู่
เนี่ยตัว เรียนอยู่ดอกเนาะ
อืม
อ่ะมาเบิ่งครูอ่างครับเขาเนี่ย <laughs> โอ้ยอ่างอ่างจะคว่ำเส้นต้น
อ่างว่าสี่หาค่ำครับ
อ๋อตัวอ่างสีหานบ่
เสียงกลางไปหาใหญ่จัง
ไปได้อยู่แถวใดก่อน
ได้ อยู่แถวคนแถวคลองสิบสอง
เจ้าหูจักว่าอ่างบ่
หืม
ได้ยินเสียงคู่ใส่บ่เลยบ่
ได้ยินเลยครับได้ยินเลย
อืมโอ้สวยเด้อพี่น้อง
ตอนมันจะเหยียบมันก็มาคู่ใส่นกเมียอยู่ต้นไม้ของจอดรถนะ
อ
ตอนมันืจะเก่าห้างของตัว
ม ครับครูอ่างเสียนต้นครับ ตัวไกลครับ
อ้างร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้
โอ้ อ่างร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
อืมให้ประมาณสี่ค่ำถึงห้าค่ำนี่นะ ให้ว่าจะดีเนี่ย
โดนไปแล้วนกจักเดือนแล้วนี่
นกมันเดือนกว่าครับตัวนี้
น้องนกเดือน
ให้ว่าได้ยินเสียงขันนั่นล่ะ
เดือนกว่าซ้ำนี่ก็ถือว่านิ่งนะครับ บ่ค่อยดิ้น คือว่าใส่ถาดรองขี้มันแหน่
มันสิเฮ็ดอยู่
มันยังขึ้นเร็วตัวนก ใส่ถาดบ่ใส่ถาดนกขึ้นช้า ครับ ตื่นกล่องหนานนกไม้สองเดือนครับ ถือว่านิ่งก็มีแล้ว คัดนกไล่ข้อเม็ดข้าวสารก็ ใช้ได้ครับผม
สีงามนกตัวนี้สีออกแดงๆแม่นออกสีเข้มๆแดงๆ
อืมเป็นนกโทนออกแดงๆเนาะ ติว ติวไม่หวกติวไม่ลวกครับผมตัวนี้ สีติวไม่ลวก โดยผ่านใส่ได้ครับผม
ว่าใจใจไวอยู่ตัวนี้ เขาหานกตัวมันอยู่ไวเฮ็ดดีอยู่
อืม ไม่เห็นบ่ เอา ผ่านครับ
ขันกำลังหัดสิสู้นก
เมืองนกกงร่วมครับกงแยก โอ้ ของเราขัดนกกำลังขึ้นเนาะ
อืม ปีใหม่นี่โอ้ยหลายโตโพด
เนาะ
หาปีใหม่นี่ครับ
จวดเล่นบ่
ปีใหม่นี่บ่หลุด สามสี่โตนี่มีแล้วนกต่อ
นิ่งๆเลยครับ
นกฝึกนี่
การทำจะบ่ค่อยดิ้นนะครับผม
นกต่อนี่
ปีหน้าเล่นแน่นอน เจ็ดต้นว่า
ปีหน้าแน่นอน
ครับ
อันนี้กำลังสู้แน่บ่สู้แน่เลยนี่ก็ได้
บ่นกต่อเราติเจ็ดต้นนี่
แม่นนี่นกต่อ
เออ นี่นกต่อเส้นหำ
ตัวหมานเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นน่ะเบิ่งเส้นนั่นเบิ่งนั่น
ตัวมันครับ
สอข้อมันน่ะเพิ่นเห็นบ่ เพิ่นอิหยังก่อเป็นขีดอยู่หม้องคอนะ
เอ๋
นี่ดำๆเห็นบ่น่ะเป็นด่างเป็นด่างเออเส้นสอนั่นน่ะ
โอ้เส้นซ้อนนะ โอ้ยเส้นซ้อนนกหนิ่งนกมันเป็นนกอันนั้นดอกนกบ่ค่อยดิ้นดอก นี่ครับ โอ้ตัวนี้ก็งามของเราบ่ควายดิต้น
งามอะเนาะ
เนี่ยเนี่ย
งามนกบ่ค่อยดิ้นบ่ปานใดสีงามๆ
อืม เนี่ย สีโทนเดียวกันกับนกตัวเราเลยนี่
อืม
บ่นี่วะนกตัว
บ่ตัวหุ่นตัวนั้นนกตัว มันนี่ว่าจะได้สามสี่เดือนเองนี่
ได้ยินเสียงนกคู่หน่อยกับบ่ได้คู่ อันนี้เป็นลูกนกนะครับ
นกไง เราขายเอาน้ำเมียเนี่ย
เนาะ
คนอยู่ในหมู่บ้านมาซื้อเอาไปน้ำเนี่ย
เออ อันใดสนใจอยู่ไกลๆเพิ่นก็มาแบ่งเอานำจานหำนะครับผม ก็เลยมื้อนี้มาอัปเดตเหลือหน่อยกว่าเก่าอยู่ครับ ช่วงนั้นเฉลยนี่โหเต็มกรงเลยผมมา เดี๋ยวก่อน โอ้นี่เส้นต้นตัวพี่ตัวพี่
นี่บ่นกตัว
แม่น
เออนี่นกนกตัว
แม่นแม่น นี่แหละ
นี่นกตัว
แล้วก็กุ้มหัวกงเลยวะ
ที่เด็ดเป็นเลยตัวนี้ตัวนี้
ตัวว่าคือ
ความไว
ตัวว่าคือไอ้บ่ตัวนี้บ่
เออตัวนี้อ่ะ
กงแล้วคือว่างหลายเดี๋ยวว่าเสี้ยนทำ
โอ้หลายแล้วเฮ็ดไม่เรื่อย
โอ้ อ่ะจุด
เป็นก้อน
คลิปนี้ครับ พามาชมนกอ่า สามกุกนะครับผมทุกท่านกับครูอ่างของเซียนต้นนะครับ ที่ต่อได้ เมื่อสองเดือนที่แล้วครับ มาอัปเดตให้ดู ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกต่อครับ ช่วงนี้ก็ติดงานกันทุกท่านเลย แล้วคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับผมเซียนต้นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ